มาเตลสวยครับมาเตลแทงลูกนี้ไป แกนาบี้ครับแกนาบี้เห็นเพื่อนยกมือเห็นเพื่อนยกมือทำไงครับ ส่งตัดไหมครับมาเตลยิงสวยครับผมโอ้โห ยิงดีครับลูกนี้มาเตลนี่ครับมีเห็นมาเตลวิ่งมาเตลวิ่งไปแล้วครับโอ้โหมูลเลอร์ครับมูลเลอร์ไปก็ครับส่งให้มาเตล มาเตลยิงลูกนี้โอ้โห สวัสดีครับ ช่องจานชาครับ วันนี้เราจะมารีวิว นักเตะ ฟรีครับผม นักเตะบาเยิร์นมิวนิก เชื้อสายฝรั่งเศสครับ มาแตวครับ ดูค่าพลังภายในครับ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ ball control 79 ครับ ความเร็ว 90 ลูกยิงแรง 84 ครับ stamina 77 ครับ balance 90 ครับผม